สนุกครับสนุกมากแล้วก็ท้าทายมากเพราะว่าน้องๆไม่ใช่คนอีสานด้วยแล้วก็แบบเวลามันน้อยครับก็เลยทำให้แบบ มันอาจจะแบบ ไม่ได้เรียนรู้ถึง ถึงมากๆอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบขาดบางสิ่งบางอย่างไปแต่ก็พยายามคุยกันเยอะครับแล้วก็พยายามเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้กัน พยายามให้น้องว่าเชื่อก่อนเชื่อว่าอีสานมันมีความเชื่อนี้เชื่อว่าอีสานมันมีแบบนี้อยู่แล้วก็ทำทำด้วยความจริงอย่าอย่าโกหกคนดูอย่างเงี้ยครับ เกินคาดครับเราไม่คิดว่าน้องจะทำได้แต่เชื่อว่าน้องจะทำได้ดีอยู่แล้วพอน้องทำออกมาจริงๆแล้วก็เฮ้ย ก็ก็ทำได้อยู่นี่ก็ก็ดีใจ ผมว่าทุกทุกทีมแข่งกันเอารางวัลหมด แต่เรื่องนี้แล้วก็ทีมนี้จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ตอนทำงานมีความสุขมากแล้วก็อาจจะมีความสุขกว่าทุกทีมด้วยซ้ำเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเรียนรู้ระบบอุตสาหกรรมในแบบของอีสานที่มันมีอยู่แบบนี้จริงๆที่มันแตกต่างจากระบบอื่นอย่างเงี้ยครับก็น้องๆก็ได้ประสบการณ์เยอะมากแล้วก็คนดูจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้มากๆมันมีคุณค่าของมันครับผม เป็นเกียรติมากเลยครับ เพราะว่าผมยังอายุน้อยอยู่แล้วก็หน้าใหม่ด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มาเป็น mentor ที่แบบ แต่ละ mentor แต่ละคนก็คือแบบปรมาจารย์แล้วอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ากดดันครับตอนได้โจทย์มาก็อยากทำเองด้วยซ้ำแต่เอ้ยถ้าเราทำเองน้องก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ปล่อยให้น้องเอ่อถ้าล้มเหลวน้องก็จะได้ประสบการณ์จากตรงนี้ก็จะมีช่วงที่วันออกกองวันที่สองอ่ะที่ที่เราเข้มหน่อยเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าถ้าหนังเรื่องนี้มันออกไปฉายแล้วมัน มันอายเขาอย่างเงี้ยเออเราเราก็รู้สึกอายนะที่เราได้เป็นแบบคนควบคุมน้องแล้วเราทำให้น้อง ผลงานมันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยก็เลยควบคุมให้มันออกมาอันนี้ก็ ไม่ไม่อายครับดีใจยิ้มครับดูไปยิ้มไปครับ ผมว่าน่าจะ น่าจะรักในในในสิ่งที่เราทำจริงๆครับถ้ามีความสุขที่จะทำมันทำไปเรื่อยๆ สักวันมันจะประสบความสำเร็จครับแต่ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อย เราก็อยู่กับความล้มเหลวให้มีความสุขครับธีมของหนังเรื่องนี้ครับอย่างผมเองก็แบบจะจะบอกน้องๆตลอดว่าเราไม่ได้เรียนสายนี้มาโดยตรงเราเรามาศึกษาจากข้างนอกทั้งหมดเลยยังยังได้ขนาดนี้แต่ในในยุคนี้ที่น้องเรียนมาตรงสายแล้วอุปกรณ์หรือทุกอย่างมัน support น้องหมดอย่างเงี้ยครับมันน่าจะไปได้ไกลมากๆเลยก็บอกว่าพี่ยังทำได้แค่นี้น้องน่าจะไปไกลกว่าพี่มากๆเลย